แล้วเนี่ยเมื่อกี้คนเนี้ย มันก็แบบพอเราถือขนมปังใช่ไหม มันก็มายืนขอแล้วก็แอบแอบแอบอยู่ แต่ว่าพอแล้วแบบเราก็เคลี้ยงไป มันก็ไม่ยอมไปแย่ง มันก็ยืนโม้อยู่ ทีนี้หิวทีนี้เออหิวแล้วหิวแล้วไม่ต้องมาออสเลย ไม่มีอะไรให้กินแล้วเดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวมาเอามาให้กินนะเอ้ยไม่ต้องโวยวายเฮ้ยโวยวายเราน่ะ คนนี้ด้วย คือบอกว่าเรียบร้อยไง เมื่อกี้เขาแย่งกันมันแบบว่าโห เออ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 รู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้ว เดี๋ยวข้างหน้า เดี๋ยวข้างหน้าเอามาให้กินฮัลโหลอะไรเป็นนั่น เป็นไอ้เลยเป็นไอ้เลยเอาเอาไอ้เลยเอาไรลูกเอาไรหนาวเออหนาวได้ด้วยเหรอ คิดว่าคิดว่าขน คิดว่าขนจะหนาซะอีกเนาะขนหนาวเหรอ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง Be quiet be quiet be quiet ไปลูกไป ไปลงน้ำไป เนี่ย เรียบร้อยไง เรียบร้อยตัวเนี้ยเมื่อกี้ยืนอยู่ โปรยให้กินก็ไม่กิน หันมากุ๊ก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 เอาลาว เอาลาว ตัวนี้ลาว ไอ้ร้อยละโลกใส่ไข่ใส่ไข่ใส่นอง ไข่ใส่นอง เริ่มรำคาญ มันหมดแล้วนี่ไง no more there's no more I know I know shaking ด้วยเหรอ มี shaking ด้วยเหรอ อย่ามาบิดหน้าพี่นาวนะ พี่นาวไปแล้วนะลูกนะ ไปแล้วนะ <laughs> ตัวนี้ ใส่ลาว ใส่ลาว
Willis. Go.